Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกับผมนะครับ ป้อมภัสร์พลนะครับ สุดหล่อสายแว้นนะครับ ขณะนี้เวลาตีห้าครึ่งนะครับ ของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ นะครับ เช้านี้ชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวรอสว่างนิดนึง เดี๋ยวไปหาเงินใช้ดีกว่า <laughs> ฟลุกอีกแล้วครับ เมื่อวันที่สองตุลาคมผมก็ไปหาเงินใช้ตอนเช้า วันที่หนึ่งฟลุกครับ ถูกลอตเตอรี่ตอนนั้นสามตัวใช่ไหมครับ คราวนี้ถูกสองตัวครับ แต่ถูกสองคู่ครับ <laughs> ไปหาเงินใช้กันครับ เดี๋ยวก็เงินไปอย่างที่บอก มันเงินมันมีมันเงินร้อนครับ ใช้หมดแน่นอน หมดไปกับค่ารองเท้าลูกไป <laughs> เงินหน้าลุ้นเงินใหม่ครับ ผมบอกแล้วเมื่อวานนะฮะ แม่น้ำหนึ่งเขาพอดีเปิดข่าวทีวีตื่นมาตอนเช้า ได้ได้ยินแม่น้ำหนึ่งบอกว่าใส่สีม่วงไว้แล้วจะโชคดี โอ้โห เมื่อวานใส่ทั้งวันเลยครับ รอจนพอ เฮ้ย หวยออกแล้วนี่หว่า กดกดกดถูกครับ <laughs> ของมันต้องมี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พูดเล่นๆครับ มันแล้วแต่คนนะครับ เมื่อวานตอนเช้าก็เหมือนเดิมครับ ฟันไป ทำบุญ เออ มันก็บังเอิญนะ ห้าสิบบาท ตอนนั้นวันที่หนึ่งตุลาคมก็ใส่กฐินไป อ่า ช่วง ช่วง สามสิบ กันยายนก็ใส่กฐินไป ห้าสิบบาท ถูกหวย ซื้อปุ๊บเล่นๆ ขำๆ อย่าคิดมาก บางทีมันก็ถูกบ่อยๆเหมือนกัน เอาเถอะ นะฮะ ยังไงก็พวกนี้มันก็เงินร้อนครับ เราก็หางานประจำทำดีกว่า ชัวร์กว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารเช้าด้วยครับ วันนี้น่าจะไปได้หลายที่หน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ แปลงร่างก่อน เบา โอ้ย ฟลุกครับ เมื่อวานซึ่งใส่บาตรแท้ๆ ได้มาสองใบครับ มันต้องมีครับ มีเงินต้องใช้ครับ หาเงินใช้ครับ แต่เช้าเลย เหมือนเดิม เดี๋ยวไปหาเงินใช้กันดีกว่าครับ เช้านี้ แต่เช้าเลย มีเงินต้องใช้ครับ Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกับผมนะครับ ป้อมภัสร์พลนะครับ สุดหล่อสายแว้นนะครับ รับงานเอ็นครับ ปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ เป็นไงบ้างครับ เช้านี้ชุ่มฉ่ำไหมครับ <laughs> ฝนตกครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราฝืนธรรมชาติได้เยอะแยะมากมาย ไม่มีรถตามหลังนะครับ โอ้โคตรชอบกล้องนี้เลยครับ โอเคครับ ไปหาเงินใช้กันครับ แต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> ไปครับโกโก้ถนนชุ่มฉ่ำมากนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณตรงข้ามแขวงท่าทรายครับ แวะมา ร้านนี้ครับ นี่ โจ๊กสามเหลี่ยมครับ ภาวะปกติ แปด ปีที่แล้วนะครับ คิวไม่ถึง สิบ คิวนี้ไม่ใช่โจ๊กสามเหลี่ยมนะครับ ช่วงนี้ social distancing ครับ วันวันใกล้กลับมาแล้วครับ โอเคครับ ออกกำลังกายบ้างครับ แข็งแรงแรงครับ ขอบคุณครับ นี่ เราก็ได้น้ำส้มสุดเทพมาแล้วครับ ไปครับ ไปแจกคนที่เรารักต่อ มานี่อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้าวันอาทิตย์สีแดงนะครับ อยากใส่สีส้มครับ มันรู้สึกมันเดจาวูยังไงก็ไม่รู้อะครับ เมื่อ สิบหก วันที่แล้วก็ประมาณนี้ครับ ใส่สีส้มครับ แล้วก็วันวันเมื่อวานก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันทำบุญห้าสิบบาทครับ ใส่ซองไม่คิดอะไรผ่าน ร้านหวยหวยถูกด้วยครับ ขายแค่สองใบร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเฮ้ย ซื้อมาเล่นๆดันถูกด้วยโอ้โห เลยต้องมาหาเงินใช้ช่วงเช้าอีกเหมือนเคยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเงินนี้หมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วครับทำบุญทำทานต่อเลยอย่างเร็วให้ไวเลย เดี๋ยวผมมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ เกิดมานี่ ถูกหวยบ่อยมาก ลอตเตอรี่ล้วนๆครับหวยใต้ดินไม่ซื้อครับเพราะซื้อเท่าไหร่ก็ไม่เคยถูกก็เลยไม่ซื้อละซื้ออยู่สองสามครั้งหลังจากนั้นก็ลอตเตอรี่ครับ เสี่ยงครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ หวังแค่ว่ามันจะถูกรางวัลที่หนึ่งสักวัน <laughs> ยังไม่ถูกสักทีแต่ในชีวิตนี้เคยซื้อครับแผงเดียวกันรางวัลที่หนึ่งแต่มันไม่มันไม่เลขไม่ตรงครับ แต่อีกตรงหมดเลยพลาดสองตัวสุดท้ายแค่นั้นเอง <laughs> ไม่เป็นไรครับอันนี้มันแค่ ลาภลอยครับ เงินมันร้อนครับได้แล้วต้องใช้ไป ยังไงก็ ไอที่เงินหาซื้อไม่ได้ที่ผมบอกไว้นะครับมันมีค่าเสมอนะครับอะไรที่เงินซื้อไม่ได้ควรจะรักษามันไว้นานๆสวัสดีครับแข็งแรงเลยครับพี่ นะ เช่นเวลาสุขภาพนะครับ มิตรภาพเงินซื้อได้ครับ ใช้เงินเยอะๆเดี๋ยวก็ติดสินบนได้ <laughs> แต่เวลากับสุขภาพ นะฮะคุณต้องหาด้วยตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับออกกำลังกายด้วยครับเช้าๆ ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะครับ ความทุกข์อย่าไปเพิ่มให้ใครครับ อ่ะ เราก็แต่ละคนมันก็มีทุกข์มากมายพออยู่แล้วนะครับความสุขแบ่งกันไป โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยว แวะไปหาผจคนที่ผมเคารพรักท่านหนึ่งดีกว่า เธอสวยฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งไม่ไรครับปล่อยเธอนอนตื่นสายๆไป ผมไม่ว่ากันรักรักแก เดี๋ยวเอาน้ำส้มไปฝากที่บ้านตื่นมาจะได้กินน้ำส้ม ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเหมือนเดิมครับผมรักผจนะครับเดี๋ยวเจอกันครับฝากน้ำส้มมาให้ผจขวดหนึ่งนะ รักผจนะออกกำลังกายบ้างนะผจ โอเคครับปั่นมาได้ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้มองแดงสมโพธิตื่นยางตื่นยางพี่รักน้องมาเร็วไปปั่นกันเร็วไปปั่นงานไปปั่นงานรถเสือนินที่ก็สูบลมให้แล้วตื่นตื่นตื่นไม่ยอมตื่นครับ ไปเราก็ไปต่อครับไปบ้านผจดีกว่า ครับบิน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 เหาะเลย <laughs> โอเค การถือมือถือถ่ายเซลฟี่แบบนี้ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับมันอันตรายมาก บางคนบอกว่าแม่งโคตรง่ายเลยชิลอย่าทำอย่าทำนะ ผมมีประสบการณ์เยอะ ไหล่ขวาของผมมือที่ถือกล้องเนี่ย ยังไม่ได้เย็บเอ็นสองเส้นเลยนะครับแต่ไม่ได้จากการถือมือถือถ่ายเซลฟี่นะครับอุบัติเหตุจากการแข่งกีฬารัฐครับ <laughs> ต่อไม้มันปักเข้าพอดี ผมใช้ยางใหญ่ครับ สองจุดสอง นิ้วครับ สูบลมอ่อนครับ ถ้ายางแข็งมันก็ มันก็ล้มง่ายครับ <laughs> คนเราต้องมีประสบการณ์ครับ มาดูสามัคคีด้วยน้ำไม่ท่วมครับวันนี้ ไปครับไปบ้านผจดีกว่า <laughs> ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง <laughs> ผจของการประปานครหลวงนะครับนี่ <laughs> หลายคนถามผจคือใครผจคือใครอยากรู้ไม่บอกไม่บอก <laughs> สืบเอาเอง เดี๋ยวก็จะปิดมือถือครับเพื่อเก็บ safe house ของผจเป็นที่ลับสุดๆเลย <laughs> เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ <laughs> โอเคครับเก็บก่อนละเพื่อผจจะได้มี safe house แบบปลอดภัย นอนไปก่อนนะผจตื่นมาก็กินน้ำส้มผมนะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง สวัสดีครับผมป้อมภัสร์พลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับกันเองครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับโอ้โหเมื่อวานคิดถึงน้องหมามาก <laughs> ไม่เจอมันมาหนึ่งวัน มันยังจำผมได้ไหมครับแค้นนี้ต้องชำระใช่ไหมครับห้าปีวิ่งไล่มาตลอด <laughs> เปิดประตูไว้มันก็ไม่ออกมากัดครับโคตรรักมันเลย แต่อยู่ในกลัวมันโคตรดุเลยครับ เราไปทักทายน้องหมากันหน่อยดีกว่าหาความตื่นเต้นใส่ตัวบ้าง <laughs> ชีวิตมันจะได้มีรสชาติครับ <laughs> ไปครับไปครับ เงียบๆไว้หน่อยนะจุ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  ยืมรถเสียนิ่งมามันก็จำเสียงโซ่ไม่ได้หรอกเลยวันนี้ผมเปลี่ยน บี เอ็ม ซี มา <laughs> มันก็ต้องงงแน่ๆเงียบๆเงียบๆมันจำไม่ได้ตัวเสียงโซ่เงียบมากพี่พี่ เฮ้ยหลับเว้ยหลับเว้ย มันงงว่ะมันงงว่ะ <laughs> หันมาเห็นพอดีเลยโอ้ยรัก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  โอ้ยตื่นนะมึงตื่นนะ อย่าตากฝนมาก เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่สบายอย่าตากฝนมาก อย่าตากฝนมากพี่รักน้อง <laughs> โอเคครับแข็งแรงแรงครับพี่เชิญครับ <laughs> แมวมองผมจะดังแล้วแข็งแรงแข็งแรงครับพี่ ว่าไงเจ้าหญิงเจ้าหยางเจ้าขาวเจ้าดำไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปขึ้นเงินก่อนนะน้องเขาห้ามให้อาหารสัตว์อ่ะอดกินถูกหวยมาก็เลี้ยงหมาไม่ได้ ห้ามให้อาหารสัตว์จบ ดังว่าผมจะดังแล้ว พี่ครับ ผมรักพี่ครับผมรักพี่ครับผมรักพี่ครับผมมาอีกแล้วมาตามนั้นอีกแล้วครับพี่โอ้นี่ครับก็ซื้อแต่แผงพี่นี่แหละครับซื้อเปล่าเอ่ย รักพี่รักพี่รักพี่ <laughs> รักพี่รักพี่รักป้าครับนี่ <laughs> พบอีกแล้วหาเงินจ่ายครับได้ครับได้ครับรักไปใส่บาตรหลวงพี่ดีกว่านี่ <laughs> พี่ครับนิมนต์ด้วยครับนิมนต์ด้วยครับครับน้องวันนี้พี่รักน้องมาแล้ว <laughs> สโมสรราชพฤกษ์หรือนอตปาร์คนะครับ อ่ะ Good morning ครับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพบกับผมนะครับป้อมมัดพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์สีแดงครับอยากใส่สีส้ม <laughs> โอเคครับ มาดูนะเมนูอาหารวันนี้มากมายเลยครับ <laughs> จัดเต็มครับ <laughs> หลังจากตอนนี้สบายใจครับ อ่า หาเงินใช้ได้แต่เช้า นกอะไรเนี่ยนกแก้ว แก้วอะไรให้ผัด อ่า โอ้โห เพื่อนผมพี่ผมนี่ปังทุกคนครับ เราขี่มันกลางถนนเลยครับเพื่อความปลอดภัยเพราะถนนเส้นนี้ไม่มีรถครับนี่ ขี่ดูครับเผื่อเจอพี่หันษา จะเจอไหมเนาะ สวัสดีครับพี่แข็งแรงแรงครับโอ้โห เราก็ยังมี เอฟ ซี เหมือนเดิมครับนี่ ออกกำลังกายบ้างนะเพื่อนๆ เช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังสวัสดีครับพี่ ปั่นปลอดภัยครับ สวัสดีครับ อ่า อ่ะ แต่ว่าเวลากอล์ฟที่ผมไม่ได้จับไม้มาครึ่งชีวิตนะครับ <laughs> เลิกกับแฟนเก่าปุ๊บกูหักไม้กอล์ฟทิ้งเลย <laughs> เลิกเล่นอีกเลยตลอดชีพ <laughs> เอาเล่นครับนั่นเรื่องจริงครับ <laughs> เออ ดูดีกว่า แถวนี้คนเหล็กทั้งนั้นครับ เปลี่ยนเส้นทางดีกว่าเดี๋ยวค่อยเข้ากับป่า ไปศูนย์ราชการดีกว่าไม่ได้ไปนานแล้ว แข็งแรงแข็งแรงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่แข็งแรงแข็งแรงครับโอ้สุดยอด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 ครับพี่แข็งแรงครับพี่ เปลี่ยนใจกับสับขาหลอกเพื่อนๆดีกว่าให้เพื่อนๆงงเล่นผมไม่ได้ไปเข้ากับปลาครับแต่วันนี้มาดูเมนูอาหารเช้าวันนี้นะครับเรามีอะไรบ้าง <laughs> น้ำส้มแน่นอนสวัสดีครับพี่มองเอาสักหน่อยไม่จอดหน่อยจอดหน่อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาก่อนกลับมาก่อน <laughs> โอ้ยขาแรงไปนู่นเลย มีน้ำส้มครับมีข้าวผัดปูมีหมูฝอยวันนี้มีเกี๊ยวกรอบด้วยโอ้ คนละครึ่งนึงนั้นรัฐบาลครับเดี๋ยวทักทายพี่โม่งหน่อย ป๊าดพี่โม่งเราทักทายแบบ social distance พี่แบบแบบแบบเดี๋ยวนิ่ง
สวัสดีครับพันพงศ์ยินดีที่รู้จัก
ครับ เช่นกันครับพี่โม่งครับแข็งแรงแข็งแรงครับพี่เดี๋ยวถ่ายนิ่งก่อนแวบ
ครับผม สุดยอดบางกอกได
โอ้เคครับ bye bye แข็งแรงครับพี่ครับเดี๋ยวเจอกันผมไปศูนย์ราชการพี่ไปป่ายางให้เพื่อนก่อนเพื่อนโทรมายางรั่ว
อ๋อยังรั่วเหรอ
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนยางให้เขาก่อนศูนย์ราชการเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวเจออาจจะเจอพี่ลองดูนะ อีกคนหนึ่งพี่ชายผมเฮ้ยเขียวและแดงต้องมีเหลืองอีกคนดิ <laughs> ไปนู่นแล้วแต่ละคนขาแรงทั้งนั้นคุณออกกำลังกายแล้วหรือยังครับนู่นขาแรงไปนู่นแล้วแต่ผมไม่เข้ากับปลาครับเดี๋ยวไปรับกันเอ็นดีกว่าไปป่ายางให้เพื่อนที่ที่ที่คัดก่อนเดี๋ยวมาครับ เออ เพื่อนเรามีความเดือดร้อนเราต้องไปช่วย รับกันเอ็นครับปะยาง <laughs> เติมลมด้วยโอเคพอดียังมีสูบติดหลังเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนก็ไม่ค่อยคุ้นสิครับเส้นนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่าย เดี๋ยวไปดูลาดเราด้วยครับพรุ่งนี้พาลูกสาวคนเล็กมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เดี๋ยวจะไปถามที่จอดรถด้วยว่าที่จอดรถจอดตรงไหนจะได้ไม่ผิดพลาดครับ นานๆใช้รถทีครับ <laughs> ยังจำไม่ได้เติมน้ำมันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่น้ำมันจะบูดก่อนหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ นะฮะบรรยากาศชิวๆแบบนี้ อยากปั่นอยากออกกำลังกายนัดหมายผมได้นะครับผมรับงานเอ็นครับพามาเป็นเพื่อนได้ครับจะเดินจะวิ่งจะปั่นนัดหมายได้ ถ้าว่างเดี๋ยวมาเป็นเพื่อน <laughs> คุณจะได้ไม่ต้องเหงานะครับ รับงานเอ็นครับเดินเป็นเพื่อนเดินไม่จำกัดระยะทางก็ได้เมื่ออยากคุณแบนนะ โอเคไปแล้วครับ อ๋อสวยแฮะ อ๋อ นี่ครับบริษัทนี้ผมชอบมากเลย ชื่อสั้นๆครับพอพอออกพอ อ่า นี่ครับ มีมุมสวยๆด้วยให้ดูให้ดู อ๋อ แต่ห่านมันดุมากเลยตรงเนี้ย แต่มุมอะถ่ายสวยแน่นอนชัวร์ปัง <laughs> ไปถนนวิภาวดีรังสิตครับ เราจะไปศูนย์ราชการ ไปดูสถานที่ฉีดวัคซีนให้ท่านมีตังค์สักหน่อย <laughs> ท่านมีตังค์ <laughs> เมื่อครู่เนี่ยผมเคยเจอนะเจ้าของขับรถหรูมากเลยรถเปิดประทุน นี่ครับอาคารพอพออพอ <laughs> และแล้วหนทางแสนไกลแล้วก็ไปกันต่อไป อย่าไปกลัวมัน ครับระดับผมเพื่อนก็คงจะรู้นะครับ
เมตรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
ผมไม่ขี่ถนนอยู่แล้วครับผมไปตามตอกซอกซอยแผนทางสายผม <laughs> นะฮะ มอเตอร์ไซค์อาจจะมาได้หรือมาไม่ได้เดี๋ยวรู้กันเองครับ จากทางกว้างๆก็จะเป็นทางแคบๆทางแคบๆก็เป็นแคบอีกครับ <laughs> โอเค แล้วไปของเราครับ เฮ้ยมันปั่นได้ไงวะ มือมันก็ถือกล้องขี่มือเดียวบางทีมันก็ปล่อยสองมือเลยอ่าผมใช้กล้องฟูโปครับฟูโป <laughs> ของ ปึ๊บ <laughs> นะคนเราต้องมีประสบการณ์ครับ ขี่ความเร็วเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็เร็วพอประมาณนะครับ <laughs> มอไซค์ยังตามไม่ทันก็แล้วกัน เฮ้ยเชือก <laughs> ปั่นทิพย์กับผมได้นะครับด้วยทางนี้นะครับเราก็จะลัดวับมารวดเร็วมากเลย หักโค้งแล้วฮะ มันปั่นของมันได้อีกเว้ย
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามซอยวิภาวดีรังสิตยี่สิบเจ็ด
<laughs> หลายคนคงเตรียมแช่งเต็มที่ครับ เมื่อไหร่มันจะล้มวะ <laughs> อ่าเราก็วับมาถึง วิชาเทคนิคการสื่อสารครับการสื่อสารมันต้องมีเทคนิคนะครับ ถ้าไม่มีเทคนิคนะครับมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าปิดใจ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบเจ็ด
ไม่รับข่าวสารแล้วจะยุ่งครับ ปิดใจไม่ร่วมมืองดสื่อสารอันนั้นคือหนทางวิบัตินะครับตรงข้ามกับการสื่อสารนะครับ ถ้าคุณปิดใจคุณไม่ร่วมมือคุณงดการสื่อสารวิบัติแน่นอนครับหายนะมาแน่ครับ แต่พบกับผมนะครับป้อมพัฒน์พลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับหล่อแรงเร้าใจภัยไม่มีครับ confirm <laughs> จริงเปล่าวะเนี่ย <laughs> อย่าเชื่อผมอย่าเชื่อผมคุณต้องพิสูจน์เอง ไปครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยวิภาวดีรังสิต
สนุกไหมครับทางนี้วันนี้เราพามาปั่นทริปนะ
ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวเราว่าไปสู่ศูนย์ราชการ ใช่แถวนี้นะครับ ป้ายขึ้นหลาครับ คุณศิระเจนจาคะครับ อึ๊บ <laughs> เราไปดูดีกว่าชุมชนคนอยู่แล้วรวยเป็นยังไงครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขแปด
อยากรู้ไหมครับ อ้าวพัฒนาแล้วเว้ย ชุมชนคนอยู่แล้วรวย โอ้เปิดขายแล้ว พุทธปังกว่าเดิมอ่ะเราไม่ได้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้ว อุโมงค์ต้นไม้ครับ
ไปไหนไปกันสุดหล่อสายแว้น เห็นไหมครับสถาบันที่จุฬาภรณ์อยู่ข้างหน้านี่ไงแวะ อยู่แล้วรวยครับชุมชนศิลาเจนจักรเอาตรงต่อครับเราเราจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับทางถนนเราจะไม่ไปครับ ต้องระวังนะครับรถ ซ้ายและรถขวาไม่มีเราก็ตรงต่อครับ ชัดเจนครับพัฒนาโดยคุณศิระโอ้เดี๋ยวครับพี่ <laughs> ตรงครับ <laughs> เห็นไหมฮะ ผมบอกแล้วทางไม่เคยตันสำหรับผม เฮ้ยแล้วมันขับยังไงของมันวะ <laughs> หล่อครับหล่อแรงแล้วใจใครไม่มี ผมเองครับนี่ <laughs> มีแต่หายนะครับ <laughs> กับวิบัติเฮ้ย อ้าวข้างหน้ามีสะพานด้วยทำไงครับ ขึ้นนี่ครับ ทำไมต้องขึ้นเหรอครับ ขึ้นนี่ครับ จอดเข็นไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่แมนนี่ เราต้องมีประสบการณ์ครับ <laughs> ไอ้ขึ้นเอ้ยเชื่อ นี่หล่อแรงแล้วใจใครไม่มี <laughs> ของก็เต็มขนมก็เยอะ ข้าคือไอ้ป้อมงานเหี่ยวฮ่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ไม่ตาย เดี๋ยวตามหลังล่ะไม่มี และแล้วด้วยระยะทาง ยี่สิบกิโลเมตรและกำลังใจก็นำพาขาผมมาถึงที่นี่ได้ ขาพาผมมาครับ <laughs> ใช้จิตใจนำพา ฮึบ โอ้น้องหมาอีกแล้ว ฮะ อาชิงเดินทางออกแล้วครับนี่ประตูสู่อิสรภาพ เห็นไหมปั๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับ สุดหล่อสายแว้น
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยว
เอเมื่อกี้มีคนขอความช่วยเหลือมาครับขอปะยางเปลี่ยนยางฮะยางรั่วเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อนแล้วเดี๋ยวแวะไปดูให้ท่านมีตังค์เราเพื่อนกันครับสายจักรยานเราต้องช่วยกัน
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อ่ะ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใกล้เสร็จแล้วครับ อ่ะ หล่อแรงใส่ทุกเนิน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหฟังมากเลยเราไม่ได้มานานแค่ไหนแล้ววะเนี่ย โอ้เสร็จเร็วมากครับมันจะเป็น ศูนย์การแพทย์ที่ช่วยคนได้เยอะเลยนะครับเมื่อก่อนผมก็เคยทำงานที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
งานที่แรกของผมเลยหลังจากที่ผมจบป.ตรีครับ ครับเปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยางครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจอปัญหาเปลี่ยนยางไม่เป็นเราต้องเปลี่ยนยางให้ครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ ช่วยด้วยผมถูกล้อแล้วผมถูกล้อแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยส่งกันหน้าไหมผมถูกล้อแล้ว <laughs> โอเค
โอเค
ครับ ผมป้อมมัดพลครับสุดหล่อสายแว้นนะครับวันนี้รับงานเอ็นนะครับเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางให้เสือหมอบนะครับพอดีเพื่อนประสบปัญหาครับเราต้องช่วยกันครับอุปกรณ์ผมมีติดตัวนะครับ สนใจนัดหมายนะผมรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางนะครับเปลี่ยนยางให้ก็ได้สูบลมก็ได้นะครับฟรีครับตลอดทริปนะครับโอเคครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับสนใจ inbox มาได้นะครับปั่นปลอดภัยครับสวัสดีครับ ครับ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครับ ขณะนี้ผมอยู่ในสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับเอ๊ะ พี่ครับถามนิดนึง นะครับศูนย์การแพทย์มะเร็ง วิทยาจุฬาภรณ์โอ้โหปรากฏว่าพรุ่งนี้ไปฉีดที่ ที โอ ที ตึกเก้าตึกหุ่นยนต์โอเคครับกลับครับที่จอดรถมีเรามาดูลาดเราครับ <laughs> โอเคครับปั่นปลอดภัยครับกลับแล้วครับเนี่ยที่งานผมเมื่อก่อนผมอยู่ตรงนี้ตึกนี้เลย การก่อสร้างเป็นอันนี้แล้วเมื่อก่อนเป็นตึกของฉันเอง วันวานใกล้กลับมาแล้วครับ โอเค กลับครับ จักรยานย้อนสอนได้ <laughs> โอ้โห กลับครับกลับครับ จักรยานขี่เองไม่มีใครมา เข้ามาทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับ ครับเรามีตู้ปันสุขด้วยนะครับ ที โอ ที เรามีตู้ปันสุขครับเนี่ยดูชัดเจนนะอ่า ที โอ ที ร่วมปันสุขครับนี่ ครับผมป้อมมันทนครับสุดหล่อสายแว้นครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในทั้งและต่างประเทศนะครับขณะที่ผมอยู่ที่ ที โอ ที นะครับมาดูสถานที่ฉีดวัคซีนให้ท่านมีตังค์วันพรุ่งนี้ครับโอเคครับกลับแล้วครับปั่นปลอดภัยครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ปั่นกลับครับ ไป Morning Talk ที่หลังการประปากันเหมือนเดิมนะครับนี่ผ่านอาคารพอครับ ที่มาได้เองก็กลับได้เอง เมื่อกี้นะครับ เกือบไปแล้ว เกือบชนรถครับ มอเตอร์ไซค์ก็ขับมาข้างหน้าผมอยู่ก็เลี้ยวตัดกับรถฟึบโอ้โห คิดว่าผมมาเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ คิดว่าผมขับคิดว่าผมจูงจักรยานเหรอครับผมก็ปั่นนะครับขับตามแกแซงผมปุ๊บแกเลี้ยวกลับ ตีด้านซ้ายผมเลี้ยวชิดซ้ายจอดปรากฏเปล่าครับกลับรถเฮ้ย ไอเราก็เบรกปุ๊บดิฟเลยครับจอดฟุบประกบข้างโอ้โห ถ้าไม่ใช่ บี เอ็ม ซี สงสัยชนกระเด็นไปแล้วครับบอก พี่ทำงี้ได้ไง ให้สัญญาณหน่อยเด้ ก็พี่จะกลับรถพี่ แล้วพี่รู้ว่าผมมาเร็วขนาดไหนพี่ อยู่ๆแซงหน้าตัดปุ๊บกลับเลย พี่เจ็บผมก็เจ็บนะครับ เออ ขับรถมันต้องดูด้วยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ เอาเถอะ แกโชคดีครับเจอผมถ้าแกเจอคนอื่นใส่แกคงเจ็บเขาก็คงเจ็บเหมือนกัน เอาว่าปั่นปลอดภัยครับ เราก็ไปทางของเราเหมือนเดิมครับ ถนนเส้นนี้ ผมคุมครับวันนี้คนเดียวครับฝนกำลังตกครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับทั้งหล่อและเล่นผมเองครับ สุดหล่อสายแว่นหล่อแล้วใจภัยไม่มีว้าวคิดได้ไงวะเนี่ยโอเค ลงหนักแล้วไม่กลัว เพราะเส้นนี้เสาร์อาทิตย์ปิดครับไม่ให้รถเข้าออกครับ มันจะไม่มีรถแน่นอนชัวร์ กลับใจมา อ้อ มาได้เองก็เมื่อกี้ก็ช่วยเพื่อนมาคนหนึ่งครับ ยางรั่วครับเปลี่ยนยางไม่เป็นอ้าวมียางอะไรไม่มี พี่มีสูบพี่จัดให้พี่รักน้อง อ่า เริ่มหนักเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวไป morning talk ข้างหน้า ครับการประปานครหลวงนะครับข้างหน้า ประตูปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดมาเอง <laughs> ภาระจำยอมต้องผ่านได้ครับเชื่อผมเชื่อผมไม่ได้ก็ยกข้ามไป โอเคครับ เพื่อนขณะนี้เวลาเก้านาฬิกาเศษนะครับ ผมอยู่ที่ บอตกรนะครับการประปานครหลวงนะครับนี่ รถเราต้องมีประสบการณ์ครับ <laughs> เราสายเลอะครับ เมื่อกี้ไปช่วยเพื่อนเปลี่ยนยางที่ทีทีมานะครับ ครับสวัสดีครับ เข้าใจครับเดี๋ยวลงนะครับกลับแล้วครับ อ่านี่ครับเรามีได้ขนมมาเป็นผลไม้ค่าแรงเปลี่ยนยาง <laughs> โอเคครับปั่นปลอดภัยกลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ ครับกลับอีกทางหนึ่ง <laughs> อะไรครับไม่ต้องห่วงครับผมหล่อและลื่นครับสุดหล่อสายแว้นหล่อแล้วใจไผ่ไม่มี <laughs> กลับครับกลับครับ แล้วเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากัน วันนี้เลยทานอาหารเช้าช้าไปนิดหนึ่ง อะไรครับ เดี๋ยวก็เอาไปเล่นเวทอีกนิดหน่อย โอเคครับอย่าลืมออกกำลังกายบ้างนะครับและทานอาหารที่ มี ครบหมู่ครับจะได้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงโดยรักจากผมครับสุดหล่อสายแว้นพัดพลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมป้อมพัดพลครับสุดหล่อสายแว้นครับรับวันเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ <laughs> ถนนเรียบกองมาครับ มาเองได้เรากลับเองได้ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับสุดหล่อถึงบ้านเรียบร้อยนะครับปลอดภัยนะครับไปดูสถานที่ฉีดวัคซีนให้ท่านมีตังค์วันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทานอาหารเช้าช้านิดนึงแต่เดี๋ยวมาดูกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวมันไม่อยู่ท้องครับต้องข้าวเหนียวสองกล่องนะครับหมูฝอยเรามีข้าวผัดปูครับเรามีเกี๊ยวกรอบแล้วทานแต่เช้าเลยเรามีปลากรอบสองถุงนะครับเรามีหมูฝอยไปฝากท่านมีตังสองขีดและเมื่อกี้ไปช่วยเขาเปลี่ยนยางมาก็เลยได้ผลไม้มาสองถุงน้ำส้มครับเมื่อกี้แบ่งเพื่อนกันไปกระจายไปเลยมีใบก้อนไม่ได้กินครับเดี๋ยวให้แมงสาบกินครับ <laughs> โอเคครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนละครับอาบน้ำกินข้าวก่อน
มันต้องมีครับเกี๊ยวกรอบครับนี่ อือหือยังอร่อยครับอืมอืมอร่อยครับอืม อ่า เครื่อง